สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้จะพามาดูต้นนี้ค่ะ ก็ขอเริ่มต้นเรียกมันว่านายเอม่าแล้วกันนะคะ เนี่ยต้นเนี้ยที่อยู่ตรง ตรงซุ้มเนี่ยแหละค่ะ เนี่ย ปลูกมาหลายปีแล้วนะคะ เอาบันไดมาด้วยค่ะ จะมาปีนให้ดูว่ามันเป็นยังไง จะมาเล่าถึงประวัติและความเป็นมานะคะ ต้นนี้ ชื่อนายเอม่าตอนซื้อมานะคะ ก็แตกกิ่งดีงามค่ะ ต้นใหญ่ปีนี้ได้กิ่งกระโดงมาสองกิ่งใหญ่นะคะ คือกิ่งนี้ กับกิ่งนี้นะคะ เนี่ย กิ่งนี้ อันนี้กิ่งเก่าค่ะ อันนี้เก่ามากนี่ค่ะ เก่ามากนะคะ กิ่งใหม่ <laughs> สองกิ่งใหญ่แล้วก็เขียนชื่อไว้ว่านายเอม่านะคะ ปลูกเมื่อปีสองพันสิบเก้านะคะ นี่ค่ะ ป้ายก็นายเอม่านะคะ ป้ายเขาซื้อมาสองต้นค่ะ ตอนแรกอะ ซื้อมาสองต้น แล้วทีนี้ นี่ค่ะ ปลูกหนึ่งต้นฝั่งนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ปลูกอีกต้นหนึ่งฝั่งนี้ แต่มันตายไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ทีนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามันผิดสังเกตตรงที่ สองต้นนี้มันออกดอกมาสีมันไม่เหมือนกันนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆหอมนะคะ ฝั่งนี้ เป็นสีชมพูเข้ม หอมค่ะ ความหอมนี่แบบคล้ายคล้ายกันหรือว่าเหมือนกันมาก แต่สีดอกไม่เหมือนกันนะคะ ออกดอกครั้งแรกค่ะ ทีนี้เราก็เลยคิดว่า เออ สงสัยดินนะคะ ดินฝั่งนี้ กับฝั่งนี้มันอาจจะไม่เหมือนกัน สีดอกมันเลยไม่เหมือนกัน อันนี้ความคิดของตัวเองครั้งแรกนะคะ และเวลาเราโพสต์รูปโพสต์อะไรลง ลงใน เอ่อ Facebook นะคะ ในกลุ่มกุหลาบอย่างเงี้ย เพื่อนๆเขาก็จะเข้ามาคอมเมนต์ว่า เอ๊ะ ทำไมนายเอม่าสีมันไม่เหมือนของที่บ้าน เขาก็จะส่งรูปเข้ามานะคะว่า เนี่ยนายเอม่าของเขาเป็นสีแบบนี้ สีแบบนี้ สีแบบนี้ <laughs> คือไม่เหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราก็ไม่เคยเถียงนะคะ ก็แค่คิดในใจว่า เออ สงสัยมันอาจจะเป็นเพราะดินอะไรหรือเปล่านะคะ ทีนี้เมื่อวานเนี่ย จะเล่าให้ฟังว่าดู YouTube นะคะ รายการต้นไม้ดอกไม้ของญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปีนขึ้นไปนะคะ จะถ่ายให้ดู ดูรายการ YouTube อยู่ รายการกุหลาบนี่แหละค่ะ ทีนี้มันมีกุหลาบต้นหนึ่งโผล่ขึ้นมานะคะ รูปเหมือนกันกับต้นของเราเลย จะเป็นรูปเป็นสีแล้วก็ทรงดอกเหมือนกันเปียบเลย เฮ้ยทำไมมันเหมือนของเราแต่รูป รูปกับชื่อมันไม่ตรงกัน อ้าวมันไม่ใช่ไนมานี่หว่า ก็เลยมานั่งกอดูทั้งสองสามครั้ง เออใช่แล้วล่ะ คงไม่ใช่ไนมาแล้วล่ะ บ้านเราก็น่าจะเป็นต้นนี้แหละ ดู ดูรายการ YouTube มาหลายปีนะคะ เนี่ยเพิ่งจะเจอเมื่อวานนี่แหละค่ะว่ามันไม่ใช่ไนมาแล้วล่ะ ก็เลยเข้าไปเช็คใน Google อีกทีนะคะ Copy ในทีวีไว้ปุ๊บเลยเข้าไปเช็คทันทีเลย นะ ก็ได้มาแล้วค่ะว่ามันเป็นชื่ออะไรต้นอะไรนะคะ ได้ชื่อมาแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูค่ะ นี่นะคะเนี่ย ปีนี้แตกกิ่งดีค่ะเนี่ย มัดมาถึงนี่เลยนะคะ เนี่ย วันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนชื่อให้มันนะคะ มันไม่ใช่น้องนายเอม่าแล้วนะคะ เปลี่ยนชื่อนะคะ วันนี้ จะทำการเปลี่ยนชื่อก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆที่ชมอยู่ว่าน้องไม่ใช่นายเอม่าแล้วนะคะ นายเอม่าของจริงจะต้องดอกสีไม่เข้มค่ะ สีชมพูอ่อนๆ จะว่าสีชมพูก็ไม่ไม่ไม่ออกชมพูนะคะ นายเอม่าของจริง เนี่ย กิ่งสวยมากเลยค่ะเนี่ยเราจับจับมัดขึ้นมานี่นะคะเนี่ยมัดมัดให้แน่นเลยนะคะอย่าให้ขยับเพราะเวลามันติดดอกหรือติดยอดอ่อนน่ะถ้ามันขยับแล้ว เวลาลมแรงๆหรือพายุเนี่ยดอกและกิ่งมันจะหักนะคะ มัดให้แน่นเลยนะคะเนี่ยมัด เนี่ยมัดมาถึงนี่เลยค่ะเนี่ย โค้งมาถึงนี่เลยนะคะเนี่ย มัดมา เนี่ยอันกิ่งเขียวๆนี่เป็นกิ่งของต้นกุหลาบเลื้อยสีเหลืองนะคะ เนี่ย สีเหลืองนะคะเนี่ย ยาวมาจากนี่เลยค่ะ ก็ปล่อยมันนะคะจะไม่ทำการขุดหรือย้ายค่ะเพราะว่าเข้าไปดูใน Google แล้วมันจะเป็นกุหลาบต้นที่ใหญ่สูงมากขึ้นซุ้มได้เลยนะคะ ขึ้นซุ้มได้เลยตัดเป็นทรงพุ่มก็ได้แล้วแต่เราชอบ ก็โอเคค่ะไม่ย้ายหรอกค่ะแต่ว่าจะเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ แค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อน้องนะคะ หลายคนที่เคยติดตามก็ ไม่ใช่ความผิดเรานะคะ <laughs> ความผิดของเขาที่ป้ายของเขาเขียนว่านายเอม่าเราก็ยังฝังใจว่าเป็นนายเอม่าแต่มีประสบการณ์ว่าเออ ในบ้านนี่มีสองต้นแล้วนะคะที่ชื่อกับป้ายไม่ตรงกันกับต้นเนี่ยอันนี้คือต้นที่สองเลยค่ะเนี่ยต้นที่สองเลยนะคะแต่ชอบค่ะชอบนางมาก นะคะ สวยหอมแล้วก็แตกกิ่งให้ดีค่ะ ก็เหมือนกับ <laughs> ได้ความรู้สึกเลยว่าเออเราได้กุหลาบพันธุ์ใหม่มาอีกหนึ่งต้นแล้ว นะคะเดี๋ยวจะแกะป้ายนายเอม่านี่ออกค่ะ นะคะแต่ปีนี้คงจะต้องหาซื้อนายเอม่าของจริงมาลงแล้วล่ะค่ะ ปีนี้นะคะนี่ค่ะ เวลาเขาออกดอกนะคะสวยงามมากค่ะเสียดายอีกฝั่งหนึ่งมันตายไปแล้วนะคะ ปีนี้ต้องหาซื้อนายเอม่ามา ถ่ายให้ดูไกลๆเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ดอกสวยนะคะ แล้วก็หอมมากนะคะ ต้นนี้ชอบชอบ ก็มีอีกต้นหนึ่งค่ะ ที่ป้ายกับชื่อไม่ตรงกัน ต้นนี้นะคะ นี่ ต้นที่เห็นอยู่เนี่ย ใหญ่ๆนี่นะคะ ตอนซื้อมาเขียนว่า King Rose เป็นกุหลาบเลื้อยดอกเล็กนะคะ ต้นนี้ตอนซื้อมาปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เขียนว่า King ดอกเล็กนะคะ เราซื้อมา แต่แปลกนะ ปีแรกนะเราซื้อมามันออกดอก ก็เป็นสีแดงดอกเล็กๆ อู้สวยจัง นะ ต้นประมาณไม้บรรทัดหนึ่งนี่แหละค่ะ ตอนเราซื้อมา เขาตัดหมดใช่ไหมคะ เราซื้อมา เออ สวยแฮะ พอ พอมันแตกกิ่งใหม่มา ดอกออกจากกิ่งกระโดงค่ะ มันไม่เป็นสีแดงนะคะ มันกลายเป็นสีขาว ทีนี้เราก็เอามาลงดินค่ะ ลงดินมาเนี่ย มันแตกใหญ่มาเลย ปีที่แล้วมันก็ออกดอกนะคะ เป็นสีขาวค่ะ สีขาวดอกเล็กๆค่ะ แต่มีความหอมนะคะ บางคนก็บอกเป็นกุหลาบป่า ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ป้ายสีแดงก็ต้องเอาออก ชื่อ King Rose ก็ต้องเอาทิ้งไป ตอนนี้มันเป็น เป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่เป็นสีขาวดอกเล็กค่ะ ก็มันสวยดีก็เราปล่อยมันไป แต่กิ่งดีนะคะ นี่ค่ะ ต้นที่สองที่ป้ายกับ ป้ายไม่ตรงปกนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นที่สอง ก็มีความผิดพลาดได้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ป้ายชื่อ ป้ายชื่อผิดชีวิตกุหลาบเปลี่ยนนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ อยากแนะนำต้นนี้นะคะ นะคะ ก็เอาไว้ที่เดิมเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็เปลี่ยนชื่อให้น้องนะคะ วันนี้จะทำการเปลี่ยนชื่อให้น้องค่ะ ต้นนี้ วันนี้หนาวนะคะ หนาวแทบจะหาแดดไม่เจอเลยค่ะ เนี่ยพวกที่กำลังกำลังแตกนะคะ จะเป็นดอกขาวๆค่ะ ดอกขาวๆ ปลูกไว้สองสามกอนะคะ กำลังแตกขึ้นมา นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆน่ากินนะคะ ดูดูดูนี่ แตกมาแล้วเนี่ย นี่ใบอ่อนๆ ยอดอ่อนๆนะคะ ปีนี้ถือมามาไวค่ะเนี่ย มาไวค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ กุหลาบบ้านกุลค่ะ เอาบันไดมาปีน <laughs> ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ยังว่างนะคะ ต้องหากุหลาบมาลงค่ะ